ไม่เอาไม่กินน้ำไม่เอาไม่เอา
อร่อยมากไหม
อร่อยจะอะไรใส่ให้ไก่ด้วย
อร่อยไหม อร่อยไหม
เปรี้ยว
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 อร่อยไหม
อร่อย
อืมอร่อย อืมดิ อืมอร่อยดิ
อร่อย แม่เปรี้ยว
เว้ย
เปรี้ยว
บนเลย เจ๊ อร่อย กินอีกไหมกินอีกไหม
อร่อย
อีกไหมคะ โอ้อีกเลย
เต้นด้วยเต้นด้วยดึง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 
ของแตะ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 
กองแต้กองแต้ด้วย กองแต้กองแต้ด้วย
เจ๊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 
อร่อยไหม
เจ๊เจ๊
อืมมะม่วงอร่อยจัง
ของแต้ของแต้ด้วย
เจ๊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 
ของแต้แต้วะ
เจ๊เจ๊เจ๊จ๋า
ของแต้แต้วะ เยี่ยมเยี่ยมดิเยี่ยมเยี่ยมดิ
เยี่ยมเยี่ยม โอ้โหหวาน อันนี้หวานจริงๆ อืม
เปรี้ยว
เฮ้ยมันหวานแล้วอันนี้น่ะมันไม่เปรี้ยวอันเมื่อกี้เปรี้ยวหน่อย
เปรี้ยว
อิ่มไม่ได้กินข้าวเย็นพอดีนะเนี่ย
อื ม